ฟ้าวฟ้าวหยุดก่อนหยุดก่อน เบื่ออยู่ไหม กับไฟแช็กที่ว่าโดนลมแล้วก็จุดไม่ค่อยติด นี่เห็นไหม โอ้เดี๋ยวนี้มันมีรุ่นใหม่นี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 ่ โอ้โหสีสันสวยงามเป็นไงแล้ว ถ้าชอบถูกใจก็ปักในตะกร้าเลยตัวนี้ต่อลงมาปุ๊บ กดปุ๊บเด้งปั๊บนะ ชาร์จแบต USB ได้ด้วยถ้าชอบก็ถูกใจก็กดในตะกร้าเลย นี่ลมแรงขนาดไหนก็นี่เป็นไงเป็นไงไปโอ้ไฟแรงนี่จุดอะไรก็ติด ฮะ ถ้าเราไม่เอาไปจุดไฟปุ๊บนี่เราก็เปิดไว้เปิดไฟได้ด้วยนี่ step แรกโหโคตรสว่างอะ บอกเลยว่าสว่างมากกลางคืน หรือจะเป็นไฟฉุกเฉิน นี่กดไปมันก็จะเป็นอีกหนึ่ง step เบาลงกดไปนี่เอาไว้ติดท้ายรถเวลายามฉุกเฉิน เห็นไหม ใครชอบใครถูกใจก็กดในตะกร้าเลยครับ นะราคาถูกๆกดไปไว้ใช้กันแล้วที่สำคัญกันน้ำได้ด้วย โยนลงน้ำก็ไม่เป็นไร ตัวเนี้ยสุดยอด บอกเลยเลยล็อกได้ด้วยนี่ล็อกปุ๊บโหเราจะไปว่ายน้ำมันก็ไม่เป็นไรนี่มันจะมีสถานะแบตบอกนี่175 50 25นี่ เป็นไงไฟสว่างมาก เอาไว้ยามฉุกเฉินก็ได้จุดไฟก็ได้ เป็นไงใครถูกใจก็ในตะกร้าเลยครับนี่กดปื๊ดนี่ เวลาแบตหมดเราก็ชาร์จแบตนี่ท้ายสี นะโอ้โหสุดยอด เปิดปุ๊บไฟโหสว่างมาก รีปุ๊บนี่เป็นฉุกเฉิน ใครชอบก็กดในตะกร้าเลย อย่ารีรอ ของถูกๆดีกว่าไฟแช็กเยอะเข้าป่านี่สายแคมปิ้งอันนี้เลยครับ บอกได้เลยคำเดียวว่าสุดยอดจบอันเดียว